สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องสัญญามาอัปเดตกันนะครับ โดยเอาข่าวมาจากเกานะฮะ ก็ต้องบอกว่าใครที่กำลังแบบกังวลนะครับว่า Blackpink จะยังคงตั้งอยู่หรือเปล่าเนี่ย ข่าวนี้น่าจะพอทำให้ใจชื้นได้พอสมควรนะฮะ ก็มีข่าวออกมาครับว่าทางด้าน วาย จี เนี่ยเขามีการร่างสัญญาพิเศษขึ้นนะครับ ถามว่าสัญญาพิเศษคืออะไรนะฮะ เดี๋ยวแอดอธิบายให้ฟังแบบสั้นๆ เข้าใจง่ายแบบนิดเดียวนะฮะ คือทางด้าน วาย จี เนี่ยเขายื่นข้อเสนอให้กับทั้งสี่สาวนะฮะ เซ็นสัญญาพิเศษตัวนี้ครับ ถ้าเซ็นสัญญาตัวนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็คือ หนึ่ง วง Blackpink ยังคงตั้งอยู่นะครับ แล้วก็ยังอยู่ภายใต้การทำงานร่วมกับ วาย จี Entertainment นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้น วาย จี ก็จะ support เรื่องต่างๆของวงเหมือนเดิมทั้งหมดนะครับ และสัญญาพิเศษนี้เนี่ยก็คือมันพิเศษจริงๆครับ เพราะว่ามันจะมีประโยชน์ต่อสมาชิกในวงนะฮะ เพราะฉะนั้นทั้งสี่คนเนี่ยสามารถไปรับงานนอก รับงานโปรโมท รับงานจากเอเจนซี่ที่อื่นหรือว่างานทั่วๆไปทั้งหมดเนี่ยได้เลยนะครับ โดยที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับ วาย จี นะฮะ สิ่งเดียวที่จะผูกพันแล้วก็เกี่ยวข้องอยู่กับ วาย จี เนี่ยก็คือวง Blackpink นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวศิลปินในฐานะสมาชิกของวง Blackpink นะฮะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะถูกดำเนินการไปโดย วาย จี เหมือนเดิมนะฮะ ใน part ของวงนะ แต่ว่าในส่วนชีวิตส่วนตัวการทำงานเนี่ย ทุกคนสามารถเลือกทำตามที่ต้องการตามชอบได้เลยนะครับ ซึ่งตามรายงานนี้นะครับ เขาบอกว่ามีสมาชิกนะฮะ สองคนในวงเนี่ยตัดสินใจนะครับที่จะเซ็นสัญญาตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ระบุนะครับว่าสองคนที่ตัดสินใจจะเซ็นเนี่ยเป็นใครนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปนะครับ ซึ่ง ถามแอดว่าถ้าเป็นในรูปนี้มันดีไหม แอดคิดว่ามันก็ดีนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลย วาย จี เนี่ยเขารู้การทำงานของ Blackpink ดีประมาณนึงอะเนาะ เพราะว่าเขาร่วมงานกันมาก็นานแล้วเขาก็สร้าง Blackpink ขึ้นมานะฮะ เพราะฉะนั้นการจะทำให้วงไปต่อในทิศทางไหนก็แล้วแต่เนี่ย แอดคิดว่าทางด้าน วาย จี เขาก็ทำได้โอเคแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทุกคนเนี่ยมีความอิสระมากยิ่งขึ้นนะฮะ เรียกได้ว่าอิสระแบบ เอ่อ จะเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าสามารถจะไปทำอะไรก็ได้ มันไม่เกี่ยวข้องกันแล้วนะฮะ เกี่ยวข้องแค่ใน part ของการเป็นศิลปินวง Blackpink เนาะ นอกนั้นก็ไม่มี วาย จี เข้ามาคุมและทุกคนสามารถทำอะไรก็ได้ตามใจชอบนะฮะ อ่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ เขาบอกว่าสมาชิกของวง Blackpink เนี่ยในแต่ละคนเนี่ยถูกโน้มน้าวจากตัวแทนอิสระภายนอกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ซึ่งทางด้านข่าวเนี่ยเขาลงไว้ว่ามูลค่าการโน้มน้าวเนี่ยก็คือประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ต่อสมาชิกหนึ่งคนนะฮะ ก็ลองไปคูณเป็นเงินไทยนะครับ โอ้โห มันเยอะแยะมากมายนะฮะ เพื่อที่จะซื้อตัวไปร่วมงานด้วยนั่นเองนะฮะ อ่ะ ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงนะครับ ก็มีการแถลงออกมาสั้นๆของ วาย จี นะครับ เกี่ยวกับข่าวข่าวนี้นะฮะ แอดเชื่อว่าทุกคนจะเดาออกว่า วาย จี จะพูดว่าอะไร เดี๋ยวแอดให้สามวิอ่ะ หนึ่ สอง สาม อ่า ตอบอยู่ในใจแล้วใช่ไหม YG บอกว่าเรายังคงอยู่ในการสนทนาไม่มีการตัดสินใจใดๆ <laughs> อีกแล้ว เออ แต่แอดพูดมาทั้งหมดเนี่ยคือข่าวมันมันน่าจะมีความเป็นไปได้จริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติสัญญาเดี่ยวยื้อใครไม่ได้แล้วเนี่ย สัญญาแบบนี้เนี่ยร่างขึ้นมาพิเศษเพื่อคงวงเอาไว้ให้ยังอยู่เนี่ย แอดคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมารอติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าเรื่องราวนี้จะเป็นยังไงนะฮะโอ้ตื่นเต้นกับสัญญาจริงๆ แล้วก็เครียดจริงๆนะฮะ เพราะว่ายังไม่ มันตั้งแต่จบทัวร์ทุกคนมันหลายวันมาแล้วไง โอ้มันไม่ใช่หลายวันมันเป็นเดือนแล้วเรายังไม่ได้ทราบความกระจ่างชัดอะไรเลยนะฮะอ่ะตอนนี้แอดไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.